เฮ็ดอิหยังล่ะป้า
วันนี้สวัสดีค่ะบุปผาพาเพลินนะคะ
ลามันสิล้มมันสิล้ม
สบายสไตล์ดอกอ้อนะคะเฮ็ดดามเสียมจ้ะ มื้อนี้กินข้าวอิ่มกับแกงเฮ็ดพอแล้วมีพลัง <laughs> ก็เลยสิเฮ็ดดามเสียมต่อดามเสียมจ้ะพี่น้องดามเสียมสิไปหาเฮ็ดเพาะนั่นนี่
ต่อเขาก็ได้ตัวเออตัวสั่นเออเออ
นี่ ดามเสียมสิไปหาเฮ็ดเพาะโอ้ย
โอ้ยต่อกระต่อมันถือไปท้อง
<laughs>
ดามเสียมสิไปหาเฮ็ดเพาะอุ้ยดีมากเลยอ่ะมันต้องไปเจียก่อนบ่นี่
มันดีใช้เสียมดีๆอยู่
เออ นี่แหละนี่แหละพี่อย่าไปเจียนี่เหล็กแหนบใช่ไหมเออเห็นไหมสมัยโบราณ20
เดี๋ยวนี้จะแหน่อยู่
ปีแล้วตั้งแต่พ่อใหญ่หงาตายนะคะพี่น้องก็เลยไปมาหน้าแล้วมาค้นหาของเก่าพ่อก็เลยต้อง เอาของเก่า มาเล่าใหม่ เอามาใช้ adapt โดยต้องไม่ต้องไปซื้อ
บ่ต้องไปซื้อ นั่นข้างหลัง
เราก็สามารถหาเห็ดเพาะได้พรุ่งนี้แต่ก่อนจะหาเห็ดเพาะฉันต้องไปเจียก่อนนะ
ข้างหลังอีก
เห็นแล้วในสองอันนี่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 มึงไงในสองอันเลยหาเห็ดเพาะเหมือนอื่น ดูสิ อันหนึงอันหน่อยอันหนึงอันใหญ่อะเอาเคล็ดลับมาฝากทุกคนนะคะของเก่าเอามา adapt ทำใหม่เพื่อใช้งานได้โดยไม่ต้องไปใช้เปลืองเงินนะคะพี่น้องเฮ็ดเองนี่ล่ะมันมีผู้เฮ็ดก็เฮ็ดเองนี่ล่ะ อุ้ย
โอ้ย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 
ใส่ป่ากับบ่ได้ป่าก็นั่งเบิ่งหลานอยู่
ลาปานนันจะเฮ็ดหลายหลาย
ไม่ไงแมงวีตอม เบิ่งเราไปจับแมงวีมา
ตายไปแม่มึงเนี่ยมึงไง มึงอายไปแม่มึงเบิ่ง มันมีไม่กวดเลยค่ะ
น่ากลัวแฮงแมงวี หลายขนาด ใส่ขวด
โอ้ยอย่ามาหายใจใส่ข่อยได้หมา มันเหม็น
ผลไม้หน่อยต้นต้นนั้นไม่เกินนะน้อยต้นต้นมัน
อืม
เดี๋ยวสิ
นี่อย่าลวงเลยมันเต็มนะอย่าลวง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว วันนี้มาหน้าพี่น้องอุ้ยมันจะเป็นตาอันนี้แท้แพ่น มันต้องเอาอันกระดาษทรายมาขุดบนในป่าวะเนาะ
ขุดอิหยังคัดบ่
เนี่ย เอามาคัดไหมลูก
แม่นบ่
พูดจะเห็นเขาไปคุดซะก่อน
ฮะ
ไปขุดซะก่อนพุ่นน่ะ
คุดสีมันก็ขาวดอก
แม่นบอก บ่แม่นนี่แม่ป่านี่ยามันเสียนมันปากนี่
โอ้ตัวนั้นน่ะเฮ็ดดีๆตัวนั้นก็ค่อยเพาะค่อยเฮ็ด มันก็ออกเองมันก็มาตะปากตรงนี้
ใช่ไหม
ยังบ่ฟ้าเฮ็ด
ความมันเหลาไงต้องเหลาก่อนเนาะ
อืม
นี่แหละพี่น้องเฮ็ดเอง
เพาะมันออกก่อน
เสร็จแล้วโอ้ยร้อนแมงมีกันหลายๆเดี๋ยวเอาหมองนี้กันอันยังบ่เรียบเดี๋ยวต้องหากระดาษทรายมาอย่างก็เกิน
มาคัด
มาขาดนี่ ดูสิเราเป็นผู้หญิงเราก็ทำได้เพราะเราไม่มีผู้ชายช่วยแล้วก็ช่วยตัวเอง <laughs> เอาละค่ะขอบคุณหลายๆทุกคนนะครับมื้อนี้ ดอกออกมาหน้า ก็เลย เก็บของเก่าเป็นเหล็กแหนบมันทนตั้งแต่พอเพิ่นตายไป10 กว่าปีแล้ว ก็เลยเอามา adapt ใหม่นะคะ จะเอามาทำ
อิหยังล่ะแม่ใหญ่
นี่
เออ
ยังป่ะ
แมงวีเราไปจับแมงวี
โอ้ยตายละ
มันจับไปเรื่อยๆเลยนี่
เราต้องตอกลงไหมนี่อย่างนี้บอกแม่ตอกลงอย่างนี้เหรอแม่อย่างนี้เหรอ ไม่หนูเคาะแล้วทางโน้นเอาทางนี้เหรอ เคาะแล้ว ต้องตอกตรงนี้ลงอีกนี่แต่มันยังไม่เข้าลึกนะ โอเค พอละจ้า ได้แหละเสียมหาเห็ดเพาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาเห็ดเพาะดูจะได้ไหมโอเควันนี้เรามีกันแค่นี้นะเดี๋ยววันหน้าเราเอาคลิปใหม่มาฝากทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขโชคดีมีความสุขฝากติดตามดอกอ้อทุ่งทองเนาะ เป็นกำลังใจให้ในละกันนะคะหรือไม่ก็ปุ๊บผาพาเพลินสบายสบายสไตล์ดอกอ้อจ้า